ท่านผู้ชมเรื่องไข่ไก่บ้างครับหลังจากที่ราคาลงอย่างต่อเนื่องแต่ล่าสุดเครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ประกาศปรับขึ้นราคาไข่อีกยี่สิบสตางค์ต่อฟองนะฮะหรือว่าขึ้นแผงละหกบาท ทำให้ราคาไข่ไก่นี่อ่ะพอได้อยู่นะฮะกลับมาอยู่ที่ฟองละสามบาทยี่สิบสตางค์เหมือนเดิม ซึ่งกรมการค้าภายในคาดว่าราคาไข่ไก่จะปรับตัวดีขึ้นจากหลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริโภคที่เพิ่มขึ้นเพราะว่ามีคนละครึ่ง พลัส ด้วยนะครับประกอบกับที่ผ่านมาช่วงปิดเทอมแล้วตอนนี้เปิดเทอมแล้วนะครับและกำลังเข้าสู่เทศกาลปีใหม่กรมการค้าภายในเนี่ยเตรียมแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรในการระบายผลผลิตเชื่อมโยงไข่ไก่จากแหล่งผลิตนะครับกระจายไปยังสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศเป้าหมายเนี่ย สามจุดห้า ล้านฟองก็จะเป็นการช่วยเหลือประชาชนเข้าถึงไข่ไก่ได้ง่ายในราคาที่เหมาะสมแล้วก็เกษตรกรมีช่องทางขายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
สำหรับราคาเนื้อหมูนะคะ เครือข่ายผู้เลี้ยงสุกรได้แจ้งปรับราคาหมูเป็นหน้าฟาร์มค่ะ
อืม
จาก หกสิบ บาทเป็น หกสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมนะคะเพิ่มขึ้นกิโลกรัมละ
ครับ
สี่ บาท ซึ่งมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
<laughs> ราคาบางทีมันแพงไปผู้บริโภคก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าถูกไปเนี่ยผู้บริโภคชอบแต่คนเลี้ยงก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ